ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่าน ในลำไส้ใหญ่ของท่าน ขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ฐาน หนึ่งแปดสอง บ้านหัดเล็กตรวจสอบจักรยานยนต์มือสอง สี่สิบห้า คัน หวั่นลอบขายกัมพูชา ด้านนิด้าถวายปริญญาดุษฎี บัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระสุบินปณิโต โรงเรียนเทศบาลพานักเรียนเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ฐานหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง บ้านหาดเล็ก ส่งกำลังตรวจสอบร้านซื้อขายจักรยานยนต์มือสอง หวั่นมีการลักลอบทำผิดกฎหมาย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นาวาโทสราวุธบุตรเสรีชัย ผู้บัญชาการชกนย หนึ่งแปดสอง บ้านหาดเล็ก ได้สั่งการให้เรือโทบุญมี เพชรทอง หัวหน้าชุดปืนเล็กชกนย หนึ่งแปดสอง บ้านเขาวง พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่จำนวนเกือบ ยี่สิบ นาย เข้าตรวจสอบตึกแถวที่ตั้งอยู่บนถนนสายคลองใหญ่หาดเล็ก ของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม ซี สองศูนย์หนึ่งสี่ มอเตอร์ เลขที่ สองร้อยสามสิบเอ็ดทับสิบเจ็ด หมู่เก้า ตำบลคลองใหญ่ ซึ่งเมื่อเข้าตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์จำนวน สี่สิบห้า คันจอดอยู่บนชั้นสอง จากการตรวจสอบพบว่ารถ จักรยานยนต์ทั้ง สี่สิบห้า คัน ประกอบด้วยรถ Honda ซี บี อาร์ ห้า คัน Honda Zuma X เจ็ด คัน Yamaha Scoopy i สามสิบสาม คัน จึงได้เข้าตรวจสอบเอกสารหลักเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และผู้ครอบครอง ซึ่งพบเอกสารที่ใบสำคัญการจดทะเบียนพาณิชย์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สำนักงานกลางทะเบียนพาณิชย์ที่ออกให้นายสายชนอินทเกษรอายุ ห้าสิบ ปี ที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ทั้งหมด โดยนายสายชนเป็นผู้ซื้อรถจักรยานทั้งหมดมาเพื่อขายมือสองส่งไปยังประเทศกัมพูชา จากการตรวจสอบรถทุกคัน มีเอกสารและหมายเลขรถตรงกัน สามสิบเก้า คัน ส่วนอีก หก คันต้องรอเอกสารเรื่องของทะเบียนจากสำนักงานขนส่งก่อน ซึ่งเมื่อตรวจสอบดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ทางร้านจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบอีกครั้ง เรือโทบุญมีกล่าวว่าการตรวจสอบในครั้งนี้ เป็นไปตามนโยบายเข้มงวดของรัฐบาล ที่กวดขันดูแลการลักลอบสินค้าหนีภาษีทางทางด้านชายแดน เพื่อป้องกันการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ส่งไปขายยังกัมพูชาโดยไม่ผ่านกระบวนการด่านศุลกากร สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเดินทางถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระสุบินปณิโต เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ศาลาการประเรียนวัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดตราด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต คณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า พร้อมคณะได้เดินทางมามอบประกาศเกียรติคุณและถวายปริญญาดุษฎีกิตติมศักดิ์แด่พระอาจารย์สุบินปณิโต ซึ่งมีชาวตราดที่ให้ความเคารพพระอาจารย์สุบิน ทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนจำนวนมาก เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ สำหรับพระอาจารย์สุบินเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สำเร็จการศึกษาประถมศึกษาที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านจุลามณี ได้นักธรรมชั้นเอกจากมหาเถรสมาคม และได้รับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาพัฒนาชุมชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี พระอาจารย์สุบินอุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี และศึกษาธรรมะที่สวนโมกข์ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยความศรัทธาใน วัดปฏิบัติของสงฆ์จึงแสวงหาความรู้โดยการเดินธุดงค์ไปยังท้องถิ่นต่างๆ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้จะพรรษาที่วัดหนองปรือ จังหวัดตราด จากนั้นออกธุดงค์ด้วยการใช้ชีวิตแบบนก จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปยังภาคเหนือและภาคใต้ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้กลับไปปฏิบัติธรรมที่สวนโมกข์อีกครั้ง โดยตั้งปณิธานว่าจะใช้เวลา ห้า ปี เพื่อเผยแพร่ธรรมให้กับประชาชน ด้วยการบรรยายธรรมะที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน จนประชาชนเลื่อมใสศรัทธา เลิกอบายมุขได้จำนวนมาก ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้ ร้อยห้าสิบสาม ได้จัดตั้งกลุ่มสัจจะออกทรัพย์ โดยใช้สัจจะเป็นฐานร่วมในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นการร่วมกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาและนำธรรมะมาใช้กลับชีวิต กลุ่มสัจจะออมทรัพย์จังหวัดตราดประสบความสำเร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากการพัฒนาของพระอาจารย์สุบิน โดยนำวัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และพัฒนาตามแนวพระราชดำริบนฐานการบวรหรือบ้านวัดโรงเรียน และนำปัจจัยจากการเทศมาเป็นงบในการก่อตั้ง อีกทั้งนำหลักธรรม อีกทั้งนำหลักธรรม ซึ่งเป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาสอน สร้างประโยชน์ให้ปัจจุบันนั้นมีสมาชิกจำนวน หกหมื่นสองพัน คน และมีเงินหมุนเวียน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท พระอาจารย์สุบินยังได้รับรางวัลและการยกย่องเกียรติคุณที่สำคัญ เช่น รางวัลพระราชทาน รางวัลเสาเสมาธรรมจักร สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ รางวัลบุคคลดีเด่นด้านวัฒนธรรม สาขาภูมิปัญญาท้องถิ่น จากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัลคนดีศรีสังคมจากมูลนิธิหมู่บ้าน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิปัญญาไทยรุ่นที่สอง ด้านกองทุนและธุรกิจชุมชนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากผลงานดังกล่าวที่เป็นที่ประจักษ์ด้านการพัฒนาสังคม ซึ่งยังประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างกว้างขวาง จึงเห็นสมควรให้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
เป็นส่วนหนึ่งทางสังคม แต่เป้าหมายงานสังคมนั้นจริงๆก็คือความทุกข์ของเกษตรกรและความทุกข์ของคนฐานล่าง และความทุกข์นี้เป็นกิจที่พระเจ้าทรงตรัสทรงบอกไว้ว่า เธอจงเที่ยวไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนทั้งหลาย เป็นภารกิจ เป็นพุทธดำรัสที่ทรงสั่งสาวก ฉะนั้นพระองค์ทรงเห็นความทุกข์ของคนอื่นแล้ว ด้วยความกรุณาของพระองค์ทนอยู่ไม่ได้ แล้วก็ต้องไปทำหน้าที่ชี้หนทาง บอกหนทางให้ บอกวิธีการให้ จึงว่าเป็นงานสังคมก็เลยเป็นงานที่ฝากไว้กับคนทุกคน ผมไม่ใช่เป็นของคณะใดคณะหนึ่ง ไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ใช่ขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง เพราะเรายังถือว่าเป็นหุ้นส่วน ของพุทธบริษัทอยู่ เพราะว่า เราอยู่ในสังคม ในประเทศไทยนี้ถือว่าเป็นหุ้นส่วนของพุทธบริษัท ที่เราต้องร่วมกันรับผิดชอบทางสังคมเหมือนกัน ฉะนั้น ธรรมะที่เอามาใช้ มาจากสาเหตุของความทุกข์ พระเจ้าทรงแสดงธรรมเพราะเห็นความทุกข์ของคนอื่น โดยเฉพาะเห็นปัญหาความทุกข์ของคนทั่วทั่วไปฐานล่าง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความจนเป็นทุกข์ การกู้หนี้ยืมสินเป็นทุกข์ การเสียดอกเบี้ยเป็นทุกข์ การถูกทวงถามเป็นทุกข์ และการถูกจองจำเป็นทุกข์ในโลก
โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา ทำพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา ปลูกฝังเยาวชนให้สืบสานวัฒนธรรม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่เจดีย์สามท่านเจ้าคุณวัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายบุญชุบคงทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ นำนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง จำนวน หกสิบ คน ทำพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา สำหรับวันมาฆบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ จะตรงกับวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงวันเวลาดังกล่าวตรงกับวันหยุดเรียน ทำให้แต่ละโรงเรียนต่างทยอยนำนักเรียนมาทำพิธีเวียนเทียนที่วัดใกล้กับสถานศึกษา โดยวัดไผ่ล้อมนั้นเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมือง และมีหลายโรงเรียน โอบล้อมอยู่ ซึ่งการทยอยนำนักเรียนไปเวียนเทียนในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรม ด้านการ พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาและปลูกฝังจริยธรรมให้นักเรียนอีกด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดกำหนดจัดงานวันตราดรำลึก หนึ่งร้อยเก้า ปี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาญาณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันตราดรำลึก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับจังหวัดตราดนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดร่วมกับจังหวัดตราดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า และบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยพระปรีชาสามารถ จนในที่สุดฝรั่งเศสยอมทำสัญญายกเมืองตราดคืนให้แก่ประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยเก้า ปีที่แล้ว โดยการจัดงานในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นภายใต้แนวคิด ตามรอยพ่อสานต่อมรดกไทยก้าวไกลสู่อาเซียน โดยมีกิจกรรมมากมายประกอบด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การทำบุญเมืองการจัดริ้วขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การแสดงแสงสีเสียงประวัติความเป็นมาของวันตราดรำลึก การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองตราด จากภาครัฐและเอกชน รวมถึงนิทรรศการเจริญตามรอยเสด็จ สิบสอง ครั้งในจังหวัดตราด และการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง รวมถึงการแสดงมหรสพในเวทีกลางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดเวทีบูรณาการถ่ายทอดเทคโนโลยียางพาราให้แก่เกษตรกรจังหวัดตราด นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดการประชุมบูรณาการงานด้านวทน เรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยียางพารา ซึ่งศูนย์ประสานงานกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำภูมิภาค ภาคตะวันออก กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดขึ้นที่ห้องประชุมจามจุรี โรงแรมบ้านปูรีสอร์ท โดยมีหน่วยงานภาครัฐเกษตรกรชาวสวนยางพารากว่า สองร้อย คนเข้าร่วม นางวนินาบุญนาคค้า ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยี สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยี สำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า การจัดประชุมบูรณาการ งานด้านงานส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้ เพื่อเป็นการมุ่งเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับยางพาราในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ คุณภาพสูงสำหรับยางพารา รวมทั้งการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ยางพาราด้วยการแปรรูปเป็นยางพาราเกรดพิเศษ การผลิตยางวางจัดฟัน ผลิตจากน้ำยางพารารวมทั้งการวางแนวทางการแปรรูปยางพารา เพื่อนำไปสู่การสร้างพื้นลู่ลานกรีฑา พื้นลานอเนกประสงค์ นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของมีดกรีดยางพาราแบบปรับตั้งและเปลี่ยนใบได้ ที่เป็นหนึ่งในงานวิจัยที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์คิดค้น อีกทั้งเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ได้มีความรู้ และนำไปเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราและปรับใช้ในการผลิตน้ำยางพาราให้มีมาตรฐาน
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงบางแห่ง ร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร